นานๆเดินทีคุยทีหนึ่ง บวกกับขึ้นบันไดเมื่อกี้นี้ด้วย รู้สึกเหนื่อย รู้สึกเหนื่อย ลุงชักยังยังไม่หอบเลยนะ Sweetheart, you tired?
I'm okay.
No?
Those stairs got my
Yeah.
legs burning a little.
Mm, me too. สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาเที่ยวน้ำตก Whatcom Fall กันนะคะ พาโฟโจมาเดินด้วยนะคะ Whatcom Fall นี้จะอยู่ไม่ไกลไม่ห่างจากที่บ้านนะคะ ก็ไม่ห่างจากที่ตัวเมือง downtown ด้วย เป็นน้ำที่ไหลมาจากภูเขานะคะ แล้วก็มารวมกันที่ ทะเลสาบ ก่อนที่จะไหลลงมาเป็นน้ำตก ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วใช่ไหมคะเป็นสะพานข้ามน้ำตกที่เราเรียกกันว่า Stone Bridge นะคะ Bridge
Morning.
น้ำมีไม่มาก เพราะว่ามันเป็นหน้าแล้งแล้วเนาะ ถ้าในช่วงที่ปลายหน้าหนาวนะคะเพื่อนๆ น้ำจะไหลแรงมากกว่านี้นะคะ เหมือนอย่างที่เราขึ้นไปบน เอ่อ Mount Baker เนาะที่บนภูเขาหิมะนะเราจะต้องขึ้นไปในช่วงของปลายหน้าฝนนะคะ คือไอ้ปลายหน้าหนาว คือให้หิมะมันหยุดตกใหม่ๆนะคะ แล้วก็ที่นี่ก็เช่นเดียวกันนะคะเราจะต้องมาเที่ยวในช่วงนั้น เพราะว่าหิมะมันละลาย น้ำมันก็จะเยอะ อันนี้น้ำมันน้อยละ จะมีเทรลเดินไปรอบๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่น้ำตก ไหลลงไป แล้วก็จะมีน้ำอันนี้ที่มันไหลออกมาจากท่อ เขาก็จะมีบอกนะคะ เป็นเอ่อ ทางเดินเป็นจักรยานอะไรแบบนี้นะคะ แล้วแต่ ตรงนี้ก็จะขึ้นเนินไปสูงหน่อย ซึ่งYainooAKคิดว่ามันไม่น่าจะเหมาะกับ ลุงชักนะ เราจะเดินไปอีกที่หนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง ที่ เป็นมุมสวยอีกที่หนึ่งนะคะ ที่เราจะถ่าย วิว ส่วนทางเดินเนี่ยไม่เหมาะนะคะ ต้นไม้มีต้นไม้ล้มขวางอยู่ ทางเดินไม่เหมาะจะเหมาะกับคนที่แข็งแรง ตรงนี้ก็จะเป็นลานที่เด็กๆเขาชอบ เอ่อ ลงมาเล่นน้ำตกกัน มาเล่นน้ำกันเนี่ย พวกเด็กๆวัยรุ่น เราไม่อยากให้ลุงชักลงมาเดิน แต่แกก็นั่นแหละ อยากจะ ทดสอบฝีมือของตัวเองว่าเดินได้เยอะแค่ไหน ทดสอบฝีเท้า
I would go skiing sometime, but it, it, somebody might be closed.
Okay, yes, but right now
But but uh, so you have time to think about it.
เห็นเป็นกล่องอะไรตั้งอยู่ ตกกระจายคิดว่าโลงศพ ป่าที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นเฟิร์นชนิดนี้นะคะ ซึ่งตอนที่มันแตกออกมาใหม่ๆเนี่ย เอ่อ ยอดมันจะเป็น ใช่ไหมอะใช่เฟิร์นอันนี้ไหม ที่มันเป็นผักกูดน่ะ แต่ยายหนูว่าไม่ใช่นะ จะเป็นคนละชนิดกัน จะเป็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้คือ เฟิร์นอันนี้จะเยอะมาก ที่เขาเอาไปปลูกตามบ้านกัน มีหลายชนิด น่าจะเป็นอันนี้แหละที่ว่าตอนมันขึ้นมาใหม่ๆ มันเป็นหงิกๆน่ะ เป็นหงิกๆแล้วเขาก็เด็ดเอาหัวมันมา เฉพาะยอดมัน แต่ตอนนี้มันแก่แล้ว You want a break?
No, I'm good.
Okay. เป็นช่วงที่ลงมาจากทางที่สูงข้างบนนี่ก็จะเป็น เอ่อ
They would.
เป็นเล็กนะ คะ
What's the name of it?
Wait. Oh, I was thinking about
เบริหารหัวเข่านะคะเพื่อนๆ จี๊ดๆเลยนะ จี๊ดๆอยู่ข้างในหัวเข่า จะมีอยู่หลายช่วงที่มันเป็นบันไดขึ้นแบบเนี้ย เป็นเทรลที่เยหนูชอบ เพราะว่าเราได้บริหารหัวเข่าขึ้นลงบันได บันไดอันนี้ยังสั้นนะ มีอีกบันไดหนึ่งร้อยกว่าขั้น
Huh?
Anna, a nice flat, wide trail here.
Better.
Just a few more steps.
เดี๋ยวเราจะไปเดินข้ามสะพานทางฝั่งนู้นกัน ถนนทางนี้นะก็จะ มี จักรยาน ห้ามรถยนต์ผ่านนะคะ จะเป็นเทรลสำหรับจักรยาน เหมาะแก่การมาเดิน ออกกำลังกาย มาถีบจักรยาน นานๆเดินทีคุยทีหนึ่ง บวกกับขึ้นบันไดเมื่อกี้นี้ด้วย รู้สึกเหนื่อย รู้สึกเหนื่อย ลุงชักยังยังไม่หอบเลยนะ Sweetheart, you tired?
I'm okay.
No?
Those stairs got my
Yeah.
legs burning a little.
Mm, me too. ไอ้บันไดที่เราก้าวขึ้นมาเมื่อกี้นะ มันทำให้เรามีความรู้สึกเหมือนกับว่า เข่าร้อนเลยอะ ตอนเหยียบอะนะตอนตอนขึ้นน่ะ มันเบิร์น จะมีป้ายบอกตลอดนะคะ Please นะ please leash and clean up after your dogs is it the law นะก็คือ ให้เราเนี่ยรักษาความสะอาดด้วยนะคะแล้วก็ มีสายจูง ยายหนูเคยมาเดินเมื่อก่อนนี้มาคนเดียวมาบ่อยมาก หลงนะคะเพื่อนๆเห็นไหม เยอะไปหมดเลยป้าย ป้ายจะให้เดินไปทางไหนอ่ะ เนี่ยหนูเดินไปหมดแล้วนะคะ ก็คือถ้า เที่ยวที่แล้วเราเดินไปทางนี้ทางซ้าย เที่ยวนี้ก็ต้องเดินทางขวาเยหนูไปทดสอบมาหมดแล้ว <laughs> ตรงนี้ก็ทดสอบมาหมดแล้ว ทดสอบมาแล้วบางทีเราตั้งใจเฮ้ยจะเดินไปทางนี้ดันเสือกไปอีกทางนึง นี่ก็เหมือนกันนะ คืองงมากๆเลยมันเป็นทางที่ทะลุถึงกันได้หมด แต่ไม่มีทางหลงนะคะ ไม่หลงมีแต่เดินวนเดินวนลูป ตอนนี้เราจะเดินลงไปดูเอ่อ อ่าที่เขาเป็น แอ่ง กักน้ำนะคะแล้วก็เป็น บ่อที่อนุรักษ์ เขาเรียกว่าอะไรนะอนุพันธ์อัน ที่จะเรียกอนุบาล อนุบาลปลาแซลมอน เป็นบ่ออนุบาลปลาแซลมอน เขาเอาไข่ปลาแซลมอนมาผสมกันเอาน้ำเชื้อผสม เพื่อป้องกันการที่ มันจะสูญพันธุ์หรืออะไรแบบนั้น ยังมีอีกที่หนึ่งนะที่ สำหรับเอาปลา แซลมอนที่ไม่ต้องการหรือที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าที่มันท้องอะไรเงี้ย เขาก็จะมีเอากักเอาไว้อีกที่หนึ่ง ตัวไหนที่มัน ว่ายทวนน้ำไม่ไหว เขาก็จะเอามันมา เอาไว้ที่นี่มารีดเอาไข่มันเอาน้ำเชื้อมันอะไรประมาณแบบเนี้ย อันไหนที่มันยังเด็กอยู่ก็ปล่อยมันไป มีเจ้าหน้าที่ดูแล เก็บภาษีของเราไปแพงก็จริงนะเพื่อนๆแต่ว่าเขาก็ ทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองเยอะ มีทางให้เราเดิน ออกกำลังกายนะ ที่เราเรียกกันว่า trail trail ออกกำลังกาย ตรงนี้ก็จะไปอีกที่หนึ่งยายหนูยังไม่เคยลงไปนะตรงเนี้ย ยังไม่เคยลงไป สะพานน่ารักมากเลย สะพานน่ารัก ทำจากไม้นะ เราจะเดินลงไปทางนี้กัน ตรงนี้ก็จะเป็นแอ่งที่เก็บน้ำนะคะ เขาก็ทำเป็นเขื่อนกักน้ำเอาไว้ด้วย พักน้ำเอาไว้ให้เป็นสถานที่ ท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ คนมานั่งพักผ่อนด้วย บางคนก็มาตกปลา อันนี้น้ำนี่จะลงมาจาก เล็กนะคะ เล็กวอตคัม หลังจากที่เรา เดินชมวิวธรรมชาตินะ ลุงชักก็สะกิดให้ยายหนูดูอะไร สีแดงแปร่เลย กางเกงในค่ะเพื่อนๆ ถอดกางเกงในล่อกันแถวนี้เหรอ แล้วลืมเก็บไปหรือยังไง <laughs> เขาจะทำเป็นคอนกรีตนะคะ เป็นเอ่อฝาย เรียกฝายเนาะ ฝายกั้นน้ำ ฝายกั้นน้ำตรงนี้ ให้น้ำไหลลงมาทางนี้ ไม้เขาว่าทำไมถึงได้ทนแดดทนฝนจังเลย เขาไม่ได้ใช้ไม้แผ่นนะเพื่อนๆ เหมือนก็ใช้ไม้ต้น ใช้ทั้งต้น ตรงนี้ ลงไปน้ำตก ที่เมื่อกี้เราเดินข้ามมานะคะจากฝั่งนู้น อันนี้ยายหนูพามาอีกครึ่งหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยที่เราเดินข้ามสะพานข้ามน้ำตกมาเนี่ยนะ เราจะต้องไปอีกทางแถบซ้ายมือ อันนั้นน่ะจะเป็นทางไกล นะ เป็นเทรลที่ไกล แต่ว่าเกรงว่าลุงชักเนี่ยจะเดินไม่ไหวยายหนูก็เลยพาเดินมาทางขวา นะ ซึ่งทางเดินสั้นกว่า เทรลต่างๆมันจะทะลุถึงกันได้หมดนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นบ้านพักของ เอ่อเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ในกรมอุทยานนี้นะคะ จะมีเจ้าหน้าที่พักอยู่ที่นี่ดูแลอุทยาน แล้วก็ ทำเกี่ยวกับเรื่องเอ่อ สัตว์น้ำนะคะพวกปลาแซลมอนอะไรต่างๆเนี่ย ดูรากไม้ มันเกาะที่โขดหิน ตรงนี้นะคะที่เห็นเป็นตะข่ายหลังคา คือเอ่อ ที่เพาะพันธุ์ปลาแซลมอนนะคะอนุบาล น้ำแห้ง ยายหนูไม่แน่ใจว่าเขา จะมีให้ดูในช่วงไหนนะ อันนี้ไม่มีแล้วอะน้ำมันแห้งหมดละ เมื่อก่อนนี่มาจะมีเยอะ น้ำจะเต็มบ่อ มีปลาด้วย แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว ที่หนูไม่แน่ใจนะว่าบ้านหลังนู้นน่ะ อาจจะไม่ใช่บ้านของเจ้าหน้าที่อุทยาน เพราะมันจะมีเขตที่เป็นบ้านของชาวบ้านด้วย ซึ่ง ที่ดินมันจะอยู่ติดกัน
Yeah. Uh, right now, there's not any fish in here, but this is where they hold the fish.
Yeah, I know that.
Uh, Wonder what season that is.
The Bellingham Hatchery นะตรงนี้ก็เป็น pond นะคะที่เราเดินข้ามมาเมื่อกี้นี้นะแล้วก็เป็นอ่าเป็นเขื่อนที่เราเดินข้ามเมื่อกี้นะคะ ตรงที่ว่าเราเห็นกางเกงในอยู่ตรงนี้เนาะเห็นกางเกงในอยู่ตรงนี้เราข้ามมานี่ แล้วนี่เราเลาะมานี่
Huh.
นะมาที่บ้านคนอันนี้ก็ที่เราผ่านมาเป็นบ่อทั้งหมดมีอยู่ สิบบ่อ
I wonder what's what's going on, because according to this, they should be there should be fit
เขา จับ
water and fish.
December ถึง February นะคะ เขาก็จะจับปลาแซลมอนมา แล้วก็ January ถึง March นะคะ เขาก็จะเอาสเปิร์มมานะคะ แล้วก็ February ถึง May นะคะ แล้วก็ March ถึง December แล้วเขาก็ January April เขาก็จะปล่อยปลาไปอีกที เป็นวงจรนะคะของการ เอ่อเขาเรียกอนุบาลปลานะคะ
I wonder why there's no fish.
ปลามันแข็งแรงเขาก็จะจับปล่อยลงสู่ทะเลนะคะส่งลงสู่แม่น้ำลำคลองนะแล้วก็ให้มันไปออกสู่ทะเล ตรงนี้จะเป็น Whatcom นะคะ Lake Whatcom นี่ก็จะมีสายพันธุ์ต่างๆนะคะของปลาแซลมอน มี rainbow ด้วยนะคะ มีเทราต์มีสายพันธุ์ปลาเยอะแยะนะคะ ไม่ใช่เฉพาะปลาแซลมอนอย่างเดียว ต้นไม้ที่นี่จะสูงมากเลยนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีต้นสน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เลยนะของอเมริกาของแคนาดา สูงมาก เวลามันขึ้นอยู่ในที่หนาแน่นนะคะ เราจะมองไม่ค่อยเห็นความสูงของมัน แต่ตรงนี้ถือว่ามันเอ่อเดี่ยวๆอยู่นะคะยายหนูก็เลยอยากจะถ่ายความสูงของต้นสนให้เห็นนะคะไม่แน่ใจว่าจะประมาณตึกยี่สิบชั้นหรือเปล่า เข่าอ่อนเลย <laughs> มองขึ้นความสูงแล้วเข่าอ่อน